ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราจะมาสถานที่ที่ Herobrine ให้มาอยู่ที่นี่กัน ซึ่งที่นี่เนี่ย จะมีสิ่งของที่ Herobrine สร้างไว้เยอะเลยครับ โอเค ตามผมมา เดี๋ยว
<laughs>
ตามผมมา
เออ
ไม่ครับ
ฮึบ ไหนครับ
คุณเห็นความผิดปกติของผมไหม
ไหนครับ
ดูข้างหลังนะ
อืม
ดูนี่นะ เนี่ย ตลกไหม
เออ คุณทำอะไรไปเนี่ย
ถ้าผมไม่มองหาคุณ
เออ
คุณก็จะเห็นผมอยู่อยู่ตรงอื่น แขนมันกลับด้าน
งง คุณทำยังไง
ผมกับ ผมกลับด้านโอทาผมครับ
ทำไมอ่ะ ทำไง
ไม่รู้
<laughs> มั่วไปแล้ว
ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีสิ่งของที่ Herobrine ทำเอาไว้นั่นก็คือต้นไม้ที่พังไปแล้วนะครับ
อืม ผมอยากเจอ Herobrine ด้วยน่ะ
จริงๆเขาไม่มีจริงหรอกครับ แต่แค่จินตนาการว่าเขาสร้างไม้อันนี้ขึ้นมานะ
เขาอาจจะมีจริงก็ได้ หลอนนะ
เนี่ย ให้คุณมาตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้คือสถานที่ที่ Herobrine เนี่ย ไปตัดต้นไม้
อือหือ
เนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ แล้วเขาตัดอะไรอีกครับ
แค่ตัดต้นไม้อย่างเดียวเลย
อือหือ
แล้วก็ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอีกนั่นก็คือ ทรายที่เป็นพีระมิด
โอ้ โอ้ หาดทราย โอ้ หาดทราย โอ้ คุณก่อกองทราย ก่อกองทรายน่าสนุก
ซึ่งผมจะมีสิ่งของที่คุณจะไม่เคยเจอมาก่อนนั่นก็คือนุกหรือระเบิดนิวเคลียร์ครับ
ครับ เป็นยังไงครับ
โอเค ต้องใช้รถรางแล้วก็ราง เป็นราง detector ก็ใช้ Minecraft
อือหือ
แล้วก็ใช้ detector ไม่ใช่ detector สิ ใช้ราง โอเค ที่แล้วก็มาทำนุกกัน
อืม
แล้วก็ขุดลงมาหน่อย แล้วก็ แล้วก็
ใส่นุกเข้าไปอีกสิครับ ได้ไหม
ได้ไหม
เอาเยอะๆเลย
ผมมีวิธีการและ นั่นก็คือ
คือ
Dispenser แล้วก็ใช้ Dispenser วางลงแล้วก็ใช้ Minecraft
อือหือ ครับ เป็นไงต่อครับ
แล้วก็ ที เอ็น ที
อืม
แล้วก็ ที เอ็น ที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  แล้วก็วาง วาง วาง วางเข้าไปในนี้หมดเลย แล้วก็ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที แล้วก็วาง วาง วาง แล้วก็ปล่อยออกมานะครับ เวอร์ เลเวอร์ ตรงนี้นะครับ นี่ เขาก็จะปล่อยรางออกมาครับ เขาก็จะปล่อย ที เอ็น ทีออกมา
อือฮึ
แล้วก็ แล้วก็ detector โอ้ my god
อือฮึ
เออ เหมือนผมทำพลาดนะครับ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ผมจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่
ผมอยากดูระเบิดกันน่ะ
เทียน ผมจะทำเค้กวันเกิดครับ
ครับ
เค้ก
ฟ้ามันมืดน่ะ ขอสว่างหน่อยสิครับ
ได้เลยครับ
อืม
เด มาแล้วครับ
ครับ ครับ
เค้ก แล้วก็ เออ ให้คุณเล่นต่อครับ ผมจะทำบล็อกลับ
อือฮึ ผมจะรอดูคุณครับ
หินกับ โตน มันไม่ ติดกัน
อือฮึ
บล็อกมันไม่ติดกัน คุณว่านี่มันคืออะไร
อืม ชื่ออะไรครับ
ให้คุณช่วยบอกผม
มันคือ มันคือ
หลอนไหมแบบนี้
หลอนอืม
เล่นกันต่อนะครับ
นี่คืออะไรเค้กเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้พอ ตอนนี้ผมอยากให้คุณดูนี่นะ คุณรู้ไหมว่าระเบิดมันแรงแค่ไหน
แรงทะลุแมป
ถ้าเป็นหนึ่ง ที เอ็น ที หนึ่ง ทีเอ็นที
ใส่เก้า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 ได้ไหม
เดี๋ยวเกมก็จะแหลกนะ
อยากรู้น่ะ
นี่คือหนึ่ง ที เอ็น ที นะ
ครับ
ต่อไปสอง ที เอ็น ที สอง ที เอ็น ที เล่นกันต่อเลยครับ
อือฮึ
ให้คุณคลิกเองเลยนะ
เป็นยังไงครับอืมเป็นไงครับ โอ้มืด
ถ้าเป็นสิบ ที เอ็น ที หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ที เอ็น ที นะครับ
อืม
คลิกเพื่อ คลิก คลิกเพื่อ กด กดเปิด สิบ ที เอ็น ที นะ คลิกนี่เลย
อืมโอ้โหอลังการ
ถ้าเป็น ยี่สิบ ที เอ็น ที
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เดี๋ยว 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 อีกที อีกที เมื่อกี้ผิด เมื่อกี้นับผิดนะครับ
ครับ
เออ หนึ่งร้อย ที เอ็น ที ไปเลยก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม
อือฮึ
สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า คุณรู้หรือเปล่าว่า ผมสร้าง ที เอ็น ที สูงมาเท่าไหร่
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าบล็อก หกสิบเก้า
อืม
หกสิบเก้า
เป็นไง
หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย
เก้าเก้า
ตอนนี้หนึ่งร้อย ที เอ็น ที แล้วครับ
ครับ
กดข้างบนเพื่อ เพื่อใช้ หนึ่งร้อย ที เอ็น ที นะครับ คลิกเพื่อเปิด หนึ่งร้อย ที เอ็นที
ครับปิ้ง
หนึ่งร้อย ที เอ็นที
หนีก่อนดีกว่าเป็นไงโอ้โหโอ้โอ้โห
หนึ่งร้อย ที เอ็น ที
โอ้ดีนะยังไม่แหลก
หนึ่งร้อย ที เอ็น ที
เอาแบบเอาแบบนับไม่ถ้วนได้ไหม
งั้นก็ นับไม่ถ้วนงั้นก็ สู้ งั้นก็ ขุดไปเลยแล้วกัน
มันอยู่มุมไหนแล้วเนี่ย
ถ้าเป็น ที เอ็น ที แบบนับไม่ถ้วนขุดเลยแล้วกัน ผมอยู่ข้างล่างสุดของแมปครับ
ไหนดูตรงไหนครับ
ผมกำลังทำระเบิดขึ้นมาครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ย ผมทำแบบนับไม่ถ้วนแล้วนะ เนี่ย ทำมาถึงข้างบนแล้ว แต่มันยังไม่ โอเค
ทำไมครับ
คุณจะต้องใช้ flint and steel หรือ lever ก็ได้ โอเค โอเค
อือฮึ ครับ ครับ
ตอนนี้ให้คุณ คลิกข้างบนครับ
ครับ
เพื่อทำระเบิดแบบนับไม่ถ้วน
จัดไปครับ เป็นไงครับ อู้ โอ้โหโอ้ โอ้โบหมดเลย มีน้ำใต้ดินด้วย
จริงๆมันมีลึกกว่านี้อีก จริงๆมันมีลึกกว่านี้อีก
ฮะ
จริงๆมันมีลึกกว่านี้อีกนะระเบิด
ทำไมครับ
เอา
อะไรนะ
จริงๆมันมีลึกกว่านี้อีกนะระเบิดเนี่ย
ครับทำยังไงครับ ทำยังไง จุดยังไง
คือมันในคือในน้ำเนี่ยมันระเบิดไม่ได้นะครับ
เอาละครับ
ซึ่งตอนนี้ ผมจะทำอะไรบางอย่างนะครับ นั่นก็คือ เผา
เอาเลยครับ
เผาคุณไง
ไม่ โอ๊ย เดี๋ยวผมตาย
ก็คุณอยู่ในโหมดครีเอทีฟคุณตายไม่ได้
อ๋อ ผมโดด โดดน้ำดีกว่า โอเค อืม
คุณรู้ไหมว่า คุณชอบ
อ่ามันมืดอ่ะ
คุณอยากกินเค้กไหมตอนนี้
อยากกินครับแต่บ้านเอ้ยแต่ไฟมันมืด
มาแล้ว
โอเค
ให้คุณกินเค้ก คุณช่วยกินเค้ก
งำอร่อยมากขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับ
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย